ตัวอย่างทานเวกิเวล่านะครับ มีปัญหาสุขภาพเป็นเท่าแก่โรงงาน
ตอนนี้อายุย่างเจ็ดสิบเอ็ดนะคะ อาหารเสริมก็ต้องทาน พักผ่อนก็ต้องพักผ่อนให้มากๆ อาหารเสริมก็ต้องทานทุกอย่างอย่าลืมนะคะ
นะครับวันนี้ประสบการณ์นี้จะมานำเสนอและเป็นคลิปวิดีโอที่ภาคภูมิใจนำเสนอท่านใช้แชร์แบ่งปันกับคนที่มีปัญหาโรคกระเพาะอาหารลำไส้นะครับมีกรดไหลย้อนอันนี้ขอแนะนำภาพ
พี่กัญจิราเกษมศรีนิวัฒนา หรือนิกเนมชื่อเจ๊จูนะคะ เมื่อก่อนนี้เป็นคนที่ไม่ค่อยกำห่วงสุขภาพตัวเองทำแต่งาน แล้วก็วันหนึ่งก็เป็นอัมพฤกษ์ค่ะ เดินไม่ได้หนึ่งปี แล้วก็เป็นโรคหัวใจ เอ่อ
ทำอาชีพอะไรอ่ะ
อ๋ออาชีพเหรอคะ เป็นเจ้าของโรงงานกางเกงยีนค่ะ
อืม
แล้วก็เดินไม่ได้ปีหนึ่ง ไปทำเอ่อบอลลูนหัวใจ แล้วก็มาเป็นเอ่ออัมพฤกษ์ต่อ
อืม
เสร็จแล้วปัจจุบันดีขึ้นดีขึ้นเพราะว่า ตัวโกโก้ ชงกับนูทีนะคะ
อืม
กินแล้วบำรุงหัวใจ ทำให้หัวใจเราแข็งแรงขึ้น
อืม
แล้วก็กินตัวในเวกิเวล่าก็ดีนะคะ
ตัวไหนฮะ
เวกิตัวนี้ค่ะ
อ๋อ
ดีมากเลย
พูดไปพูดไป
ดีมากเลยค่ะ บางครั้งรู้สึก อ่อนแอจังสุขภาพภายในไม่ค่อยดี เราได้ดื่มเวกีไปหนึ่งซอง หลังจากนั้น หลังจากนั้นสองสองชั่วโมง
แก้วขึ้นอีกนิดแก้วขึ้นอีก โอเค อ่าพูดไปเจ๊จูพูดไป
นะคะหลังจากนั้นสองชั่วโมง เราจะรู้สึกเลยว่าเราดีขึ้น เราดีขึ้นเลยค่ะ ก็เลยกินมาตลอด รู้สึกตอนนี้เราใช้ใช้เอ่อผลิตภัณฑ์ของซูเรียนหลายตัวแล้วนะคะ ไม่ผิดหวังค่ะ ผลิตภัณฑ์ซูเรียนดีทุกอย่าง อย่างกาแฟ กาแฟโสมนะคะ พี่ได้ทานมันดื่มมาแล้วสองปีกว่าค่ะ ดีมากความดันไม่ขึ้นเลย เมื่อสมัยก่อนนี้ความดันสูงมาก ปัจจุบันความดันพอดีเลยค่ะ ดีมาก แต่ก็ต้องกินต่อไปเรื่อยๆ มันก็แข็งแรงดี อยากจะแนะนำให้เพื่อนฝูง สนใจในเรื่องนี้บ้างสุขภาพอย่าอย่าอย่าเหมือนพี่นะคะ ที่ปล่อยปละมานานเอ่อต่อไปต้องมันเริ่มกินแล้วพวก พวกเราทุกคนชาวสุเรียน ยินยินดี
ทานตัวนี้รู้สึกยังไงเวกิเวล่าทานแล้วเป็นยังไง
เวกิเวล่านี่ทานแล้วรู้สึกว่าดีขึ้นค่ะหลังจากนั้นสองชั่วโมง เราก็จะมีความรู้สึกว่าภายในเราที่เคยเจ็บเหมือนกับบางครั้งนอนแล้วเหมือนกับว่ามัน จะเจ็บไตหรือเปล่าไม่ทราบนะ
อ่า
แต่พอเราทานไปสักสองชั่วโมงแล้วเนี่ย เรารู้สึกว่าเราไม่เจ็บอ่ะ ก็เลยทานมาเรื่อยๆบางทีบางทีก็ทานก่อนนอน
ฝากข้อคิดเลย
ฝากข้ออยากจะให้เอ่อทุกคนนะคะห่วงสุขภาพตัวเองก่อนที่มันจะสายเกินไปเหมือนพี่แต่ก็ยังไม่สายค่ะเรามาเจอซูเลียนก่อน <laughs> เราก็เลยดีขึ้นให้ทุกคนเอ่อ
อ่า
นึกถึงตัวเองก่อน แล้วดื่มดื่มผลิตภัณฑ์ของซูเลียนนะคะ ขอบคุณค่ะ